ทุกคนครับ ทุกคนเห็น สามดาบโซโลไหมครับ อืม และทุกคนลองสังเกตดาบตัวนี้ดูนะครับ คือดาบอ่า ดาบอะไรวะ ดาบตัวเนี้ย ดาบเล่มที่โซโลกัดไว้เนี่ยเออ มันชื่อว่าดาบอะไรวะ เอ่อ มันบาโดหรือเปล่า หรือเปล่าทุกคนบาโดหรือเปล่าเอออันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งมันคล้ายกับดาบตัวนี้มากนะครับ เนี่ย ก็บาโดนั่นแหละเออมันคือบาโดนะครับใช่เปล่าวะ ผมไม่แน่ใจเออ ซึ่งดาบตัวนี้นะครับ ทุกคนสังเกตดีๆนะครับ ที่แบบ ดูวันพีชมาเนี่ย ผมไม่เคยเห็นโซโลแบบเอาดาบนี้ทิ้งสักทีเลยนะครับ อืม ตั้งแต่ได้ตั้งสามดาบมาเนี่ย แต่ว่าก็มีเอ่อดาบที่โซโลทิ้งไปก็คือดาบอะไรวะที่โซโลไปได้ที่เกาะ เกาะอะไรไม่รู้นี่แหละเออนั่นแหละมันก็เสียไปหรือว่าโซโลเอ่อ โดนกำจัดไปโดยผลสนิมเออ และก็เหลือดาบเดียวมาก็คือดาบตัวนี้นะครับ อืมผมจำได้จำได้แม่นยำเลย ก็คือดาบวาโดนะครับ เป็นดาบที่แบบ พูดตรงๆเถอะ เป็นดาบลูกรักของโซโลเลยก็ว่าได้นะครับ อืม ผมจำได้ว่าดาบตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ดาบของโซโลนะครับ ผมจำได้เลย มันคือดาบของเออเป็นผู้หญิง เขาชื่อว่าอะไรวะ คนนี้หรือเปล่าทุกคนเนี่ย คนนี้แหละที่แบบ ตอนแรกก็ เป็นดาบของคนนี้นะครับ แล้วก็เขาตายไปนะครับ แล้วก็ ให้ดาบอันนั้นของโซโลมานะครับ ก็คือดาบเอ็นมะไม่ใช่เอ็นมะบาโดเออเฮียพูดผิด แล้วก็เป็นดาบที่แบบโซโลแบบชอบมากๆ แล้วก็ห่วงมากๆเลยดาบตัวเนี้ยห่วงโคตรๆ โอเค ในวันนี้นะครับผมก็จะไม่เล่นดาบโซโลนะครับ ก็คือดาบวาโด แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าดาบวาโดมันเปิด พี วี พี ไม่ค่อยดีนะครับอืม เปิดไม่ค่อยได้นะครับ มัน skill มันสั้นเกินไปนะครับสำหรับ skill หนึ่ง คือ skill Z นั่นแหละ แต่ว่า skill X ก็พอได้นะครับ มันก็ skill มันคล้ายๆกับดาบอะไรวะ ดาบโซซุยเลยเอาตรง skill มันอะ แต่ว่า skill หนึ่งมันกากมาก โคตรเบา อะไรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ยเพื่อน เอา เอากูก็เป็นเหมือนกันเหรอ เออ กูเป็นเหมือนกันว่ะ อะไรวะเนี่ย อ้าว อะไรอ่ะ อะไรวะ โอ้โห มันคืออะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเออทุกคนเซิร์ฟเมื่อกี้ผมเสียค่าหัวฟรีหรือเปล่าวะ โอ้โหเมื่อเซิร์ฟเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้มันเด้งอะทุกคนมันมัน มันมันแบบยังไงอะเซิร์ฟมันมันเซิร์ฟมัน bug หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ อย่างที่รู้ก็คือว่าค่าหัวมันหายไปเออ เดี๋ยวเอาค่าหัวกลับขึ้นมาก่อนนะครับ อืม เปิดเปิดโอเค เห็นแล้วมานี่สิจ้าน้องสาว ทำอะไรอยู่เอ่ย ผลมังกรว่ะไม่อยากสู้เลย ไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วผลมังกรทุกคน ผลมังกรเป็นผลที่แบบผมไม่อยากสู้จริงๆเอาตัวมันสู้ไม่ได้แม่ง ทารุณกรรมกันเกิน แต่ว่าดาบตัวนี้นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าดาบตัวนี้ damage แรงนะครับ แรงมากๆ ก็มันก็พอได้นั่นแหละ มันก็มันก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ แล้วตัวไหนผมจะฆ่าได้เนี่ย มังกรเหรอครับโอ้โหมังมังกรด้วยเฮีย กูไม่น่าสู้ด้วยเลยว่ะเฮียมังกร ค่าหัวเท่าไหร่วะนะ สามจุดสามเอ็มโอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหสู้ไม่ได้จริงทุกคนสู้ไม่ได้จริง ผลมังกรมันแรงจริงนะครับสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วกูจะสู้เพื่ออะไรกูต้องหนีสิเออกูต้องหนี ไปแล้วอีเวน มันตามมาว่ะทุกคนมันตามมา โอ้โห ผมรอดผมรอดผมรอดยังไงผมก็รอด เฮ้ย รอดเปล่า ขึ้นข้างบนดีครับ ขึ้นข้างบนดีครับรอดนะเนี่ย เฮ้ย รอดงั้นแหละ โอเคปลอดภัยหายห่วง และมันก็จะพิมพ์ว่า easy คอยดูเลย พิมพ์เปล่าไม่พิมพ์ว่ะ พิมพ์แต่นะพิมพ์สักทีเถอะ ไม่พิมพ์ว่ะทุกคนว่าผมจะย้ายเซิร์ฟดีไหมหรือว่า จะเล่นเซิร์ฟนี้ <laughs> เซิร์ฟนี้ข้อเสียก็คือมันมีผลมังกร มันมีมังกรอยู่ผมสู้ไม่ได้ครับ และอันนี้มันเป็นมังกรหรือเปล่า มันน่าใช่ผลมังกรว่ะโอเค เอากับตัวนี้แล้วกัน มันหลบได้ไงอะ skill หนึ่งของนี่มันหลบได้ไงวะน่ะ ทำ damage ไม่ได้เลยทุกคน รู้สึกว่า skill มันจะแบบ skill ที่กากกากมาก สวย สวย เอ้ยมังกรเอ้ยมังกรโง่ มังกรมาดิมังกรมาดิเฮ้ยโยรุเจนก่อนดิจะเอาเหรอโยรุมาดิ โยรุกับวาโดจังหวะนี้ ไม่ได้ว่ะทุกคน skill หนึ่งมันทำไม่ได้ เอ้ยผมรู้แล้ว ซึ่งดาบตัวนี้มันเป็นระยะประชิดใช่ไหมอ่าของ skill หนึ่งเออเราก็ต้องอยู่แบบเวลาเราจะใช้ skill หนึ่งเราก็ต้องอยู่ข้างบนไว้ดิเออ มังกรมาจากไหนเนี่ย ไอ้ที่กระตือกทะเลทรายเอามาหน่อยดิผลมังกรเอามาหน่อยดิน่ะ เอามาหน่อยดิ ตอบให้ไปเลยหนึ่งที มาดิมังกรโอ้โหแปลงร่างเป็นขี้กระเดือนยักษ์เลยเวน เดี๋ยวมึงเจอกูฟันหัวแน่ไอ้โง่ ฟันหัวอุ้ยอุ้ยเหม็นปากเวนเหม็นปากมังกรว่ะ เอาก็เอาวะ เอาก็เอาวะสายบวกอยู่แล้วไง จังหวะนี้ดาบโซโลบทับผลมังกร เดี๋ยวมันทำ damage ไม่ได้เลย skill เนี้ยตรงๆมาดิ ไม่เคยกลัวหรอก มังกรเหรอมาดิเฮ้ยผลเกิด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ในระหว่างนี้มันไม่ใช่เวลาจะมาเอาผล มันเป็นเวลาที่เราจะเปิดศึกกันกับขี้กระเดือนทะเล เฮ้ยมันเปิดกูแล้ว มึงหยุดพ่นไฟได้แล้วไอเวนกูหมิ่นปากมึง โอ้แม่ง skill ไม่ติดอ๋อโทษ skill เล่นเป็นเปล่าครับผลมังกรอ่ะ รู้สึกว่าเล่นไม่เป็นนะน่ะดูทรงอ่ะ ไอพิวเลยอ่ะ ทำอะไรเอ่ย ผลแสงโอ้โหจะเอาอีกแล้วเหรอมึงไม่กลัวตายเลยนะไอ้มังกรจะเล่นงานมึงแล้วน่ะ นั่นไง skill มัน reload ไวเกินมังกร เราต้องเล่นลิ้นไปก่อนนะครับทุกคนรอ combo เรามาก่อนเราจังหวะเรามาก่อน เฮียกูว่า กูครึ่งหลอดแล้วแหละกูดูทรงเนี่ยถ้ารอจังหวะเนี่ย นั่นไง มันเปิดกูอย่างเดียวเลยเนี่ย กูจะตายมาแล้วเนี่ยโอ้โหแม่ง ไม่รอจังหวะแล้วหนีก่อนจังหวะเนี้ยเออ มาเลยฆ่าผมมาเลยฆ่าผม ตายแน่นอน นั่นไง อ้าว อ้าวไอ้โง่กูได้ค่าหัวคืนแล้ว เฮ้ยผลแสงอ๋อผลแสงลัดดูกูลัดมันวะ ผมไม่ได้ลัดมันครับมันมาเสือกผมเมื่อกี้ เฮ้ย กูขอเพื่อนกูขอ ไอ้ผลแสงลัดกูสองตัวแล้วไอ้โง่ กูไม่ไหวแล้วไอ้มันลัดผมสองตัว กูท้อกับไอ้นี่ มังกรจะมาเสือกอุ้ยเอ้ยกูไม่ได้ฆ่ามึงไอ้นุ่นฆ่ามึงเว้ยไอ้ผลแสงนุ่นฆ่ามึง กูไม่ได้ฆ่ามึงนะเพื่อน ผิวไอ้ผลแสงมันผิวจัดอะ รู้สึกดาบตัวนี้มันต้องเล่นระยะประชิดนะครับต้องแบบเข้าไปใกล้ตัวตัวมันแล้วก็แบบ จูบมันแล้วก็ใช้ skill หนึ่งโอเคจบ เริ่มเกมแล้วกูเนี่ย มึงรัดกูเหรอมานี่ดิมึงรัดกูเหรอ กูจะฆ่ามึงไอ้โง่ อ้าวเสร็จกูแน่ ระยะประชิดไม่พลาด เออเฮ้ยมึงจะเข้าไปหาพ่อมึงเหรอไอเบน รู้ไหมเขาจะรัดกูน่ะ แล้วไม่โดนได้ไงวะน่ะ ขอฆ่าสักทีเถอะนะขอร้อง กูท้อแม่งโดนรัดขาตาอะไรมังกรมึงสู้กับตัวนั้นไม่จะมารัดกูหาพ่อมึงหรอกกูถามมึงจริงอันนี้หิวเกินไปแล้วแม่ง กูรัดตัวละสามตัวรอด กูจะร้องไห้เฮียฆ่าหัวก็ไม่ได้ ไอ้มังกรมึงเจอกูแน่ไอ้โง่ มึงมานี่ซะ เดี๋ยวกูจับปาดคอด้วยดาบบาโดเลย สวย อย่างน้อยได้สักตัวเอ้ยไอ้ผลเสกจะมารัดกูไอ้โง่เป็นไงล่ะเจอกูรัดคืน อย่างน้อยผมก็ฆ่าผลมังกรได้ทุกคน โซโลปราบโซโลปราบมังกร เอ้าไอ้แล้วกูได้ค่าหัวฟรีได้ไงอ่ะ เฮ้ยไอ้นี่มันฆ่าตัวตายเสียเลยอะไรวะประสิทธิภาพของดาบวาโดผมมาเติงไงเออเปิดฮาคิได้ ผมรู้แล้วทำไมโซโลมีฮาคิสังเกตหรือว่าฮาคิลาซัน เฮ้ยไม่ใช่ฮาคิสังเกตนี่หว่าฮาคิลาซันนะครับเป็นเพราะดาบวาโดนี่เองนะครับอืม ฆ่าผมที่เอา ได้ดูข้ามเองเพื่อนดูข้ามเอง ฆ่าด้วยดาบวาโดนี่แหละมา อันนี้มันอยากตายเสียเลยงง ขอค่าหัว <laughs> ไม่ได้ค่าหัวไอ้โง่ โอเคนะครับทุกคนสำหรับดาบตัวนี้ก็พอแค่นี้แล้วนะครับ ผมแบบไม่รู้จะเอาไปเล่นไงต่อแล้วนะครับดาบตัวนี้ผม combo ไม่เป็นเลย แล้วก็แบบผมต้องไปฝึก combo เยอะครับดาบตัวนี้ก็ต้องหัดเล่นไปเรื่อยๆนะครับอืมเอาอีกตัวซะบ้าฮะ อืม เอาอีกตัวซะบ้า เอาอีกตัวซะบ้า เอาซะบ้า โหแล้วมันไม่เปิด พี พี นี่นะจบแล้วโอ้โห โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอหนึ่งร้อยไลค์นะครับกดให้กันหน่อยนะครับหนึ่งร้อยไลค์ แล้วก็คนไหนที่แบบมี combo ดาบวาโดนะครับก็ บอกให้มากันหน่อยนะครับบอกมากันหน่อยเออนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย กูไม่ได้เป็นเกย์นะอืม ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV หนึ่งสอง อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับอืม แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่า ผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับอืม